สิวก็คือขึ้นทั้งใบหน้า ผมมัน หน้าก็มัน ประจำเดือนหายไปเลย เราเป็น PCOS แบบที่เขาแชร์ๆกันหรือเปล่า
ในส่วนของ PCOS เนี่ยที่หลาย ๆ คนอาจจะรู้อะนะคะ มันย่อมาจาก Polycystic Ovarian Syndrome อะนะคะ พูดง่าย ๆ เลยก็คือจะมีถุงน้ำเล็ก ๆ ที่รังไข่นะคะเนาะสาเหตุของ PCOS ต้องบอกก่อนเลยว่าจริง ๆ แล้วอะมีหลาย ๆ factor ที่ contribute ทำให้เกิด PCOS ได้ อาการของเขาที่เจอบ่อย ๆ อย่างที่เรามาเจอเลยอะค่ะ ก็คือจะเป็นสิวนะคะเนาะหน้ามันนะคะ ผมเริ่มร่วงค่ะ แล้วก็ในหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองถึงผมร่วงแต่มีขนในร่างกายที่มากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมกับประจำเดือนที่ผิดปกติ โดยปกติแล้วมันจะมีประจำเดือนที่ไม่สม่ำเสมอ หรือประจำเดือนที่ขาด แต่ต้องบอกก่อนว่าในการวินิจฉัย PCOS อะนะคะเนาะอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมีทุก criteria ก็ได้นะคะเนาะแต่จริงๆกำลังจะบอกเลยว่ารักษาไม่ยากนะคะ รักษาถูกวิธีรักษาไม่ยากจริง ๆ ค่ะ ด้วยวิธีการรักษาสมัยนี้นะคะเนาะ
ผิวที่สวยที่สุดคือผิวที่คุณมั่นใจ My skin is mine.